สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการลิงก์หน้าฟอร์มนะคะอ่ะวันนี้ก็ได้ทำให้ดูแล้วนะคะว่าอ่ะลองคลิกดูอันนี้ property นี่ก็คือ label นะคะ ส่วน สี่ วัตถุนี้ก็คือ button นะคะ button หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็แค่ใส่สี ส่วนพื้นหลังก็เป็น background image นะคะ วันนี้ขอไปอย่างรวดเร็วนะคะ พอหลังจากนั้นหน้านี้คือหน้าเมนูหลัก อันนี้คือหน้าเมนูหลักนะคะ เราจะทำไปเมื่อเราคลิกที่การละเล่นพื้นบ้านภาคเหนือเนี่ย มันก็จะลิงก์ไปยังภาคเหนือ ให้มันมีข้อความเกี่ยวกับการละเล่นนะคะ ก็คือไปที่ Project Add Window Form ตรงนี้นะคะ Project Add Window Form แล้วก็คลิกเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เลือก Windows Form แล้วกด Add ค่ะ อ่า ก็จะเห็นได้ว่าชิ้นงานเรามีเพิ่มก็คือมีฟอร์มสองกับฟอร์มหนึ่งขึ้นมา ซึ่งฟอร์มสองเนี่ยเราก็จะทำเป็นภาคเหนือนะคะ ในส่วนของดีไซน์ตรงนี้เราจะเป็นภาคเหนือ โอเคค่ะ ก็ไปอย่างรวดเร็วนะคะ วันนี้ ก็อ่ากรอบข้อความ ข้อความนี้ก็คือ label นะคะ ก็มาเทควางเลยค่ะ วางข้อความ อ่า ถ้าเกิดมันยาวเกินไปก็ตัดให้มันเป็นคนละบรรทัดนะคะ หรือว่าถ้าข้อความอันไหนที่มันเยินเยอะเกินไปก็ลบออกได้ คือว่าอ่านแล้วให้ได้ใจความค่ะ โอเค อันนี้ก็คือ อ่า อันนี้ต้องใส่ชื่อหัวก็คือ การละเล่น การละเล่น พื้นบ้าน ภาคเหนือ แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งเลเวลเป็นโพงพางนะคะ โอเค ก็ทำการคลุมเพื่อรวดเร็วในการเปลี่ยนฟอนต์ โอเคค่ะ ก็จะได้มาละ ข้อความ เสร็จแล้วทีนี้ ในสัปดาห์นี้เราจะเพิ่มในการใส่รูปภาพนะคะ รูปภาพเนี่ยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ไปดาวน์โหลดรูปภาพมาเลย ก็ทำการบันทึกรูปภาพก่อนนะคะ ก็รูปภาพนะคะ ก็ให้เลือกที่ Picture Box ตรงนี้นะคะ Picture Box แล้วลากมาวางไว้ในพื้นที่ของฟอร์มสอง เสร็จแล้วจะเห็นตัวที่มันเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ ให้คลิกเพื่อใส่รูปภาพ ชุด Image ก็ Import ค่ะ แล้วก็ไปนำรูปภาพมาใส่ที่เราเก็บไว้เมื่อกี้นะคะ ก็ Open โอเค ค่ะ เราจะเห็นได้ว่ารูปภาพเรายังไม่เป็นขนาดพอดีนะคะ ก็ให้ไปที่ Image อ่า ขออภัยค่ะ เป็น Back อืม อ๋อ ให้มาที่ คลิกที่รูปภาพ แล้วสามเหลี่ยมนะคะ เลือกไซส์ อ่า เปลี่ยนไซส์ นี่นะคะ ก็จะได้รูปภาพ แล้วก็ขยาย โอเค ให้รู้ว่ามันเป็นรูปโพงพางนะคะ การละเล่นพื้นบ้านของภาคเหนือ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็เลือกมาหนึ่ง button button นี้ก็คือเมื่อกด button หนึ่ง ก็ให้ไปเมนูหลัก เมนูหลักนะคะอืม แล้วก็ทำการใส่สี button โอเคค่ะ ก็มาดูหลักการเขียนโปรแกรมก่อนนะคะ ก็คือการเล่นพื้นบ้านของภาคเหนือ อ่า ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ เราจะเขียนฟอร์ม เมื่อกดการเล่นพื้นบ้านของภาคเหนือแล้วมันจะเด้งมายังหน้าฟอร์มสองนะคะ อ่า ก็คือต้องใส่ฟอร์มสอง เท่ากับ ฟอร์มสอง a เท่ากับ new form สอง แล้วก็ a dot show อ่า a dot show นะคะ เสร็จแล้วก็ this dot hide ค่ะ ในส่วนของก็คือเมื่อคลิก button หนึ่ง button หนึ่งก็คือภาคเหนือใช่ไหมคะ ก็ให้ลิงก์มายังหน้าฟอร์มสอง เสร็จแล้วเราประกาศตัวแปรให้ฟอร์มสองก็คือ A ให้เป็นหน้าฟอร์มสอง จากนั้นก็ให้โชว์หน้าฟอร์มสอง แล้วซ่อนไฟล์ อ่า ไม่ใช่ซ่อนไฟล์ค่ะ ซ่อนฟอร์ม ซ่อนฟอร์มหนึ่งอะนะคะ อ่า ลองคลิก run ดูนะคะ จะไปไหม การละเล่นพื้นบ้านของภาคเหนือ คลิกปุ๊บ อ่า มาหน้านี้แล้วค่ะ มาหน้าฟอร์มสองก็คือ โพงพาง ต่อไปเราจะทำเมนูหลักตรงนี้ให้กลับไปยังหน้าหลัก ก็เทคนิคง่ายๆ เหมือนกันนะคะ ก็มาหน้าที่ของฟอร์มสองตรงเมนูหลัก ก็ให้เป็นฟอร์มหนึ่ง เพราะเราจะกลับไปหน้าหนึ่งใช่ไหมคะ ฟอร์มหนึ่ง A เท่ากับ new form หนึ่ง A dot show ก็ this ขออภัย this dot hide โอเคค่ะ ลองรันโปรแกรมดูนะคะ โอเค การละเล่นพื้นบ้านภาคเหนือ คลิก อ่า เสร็จแล้วก็ อ่า มาหน้าเมนูหลัก ปุ๊บ อ่า ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ลิงก์หน้าฟอร์ม การละเล่นพื้นบ้านนะคะ จากหน้าหลักไปยังอีกหน้านึงนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ